สำหรับวันนี้ 50 เครื่องแรกใครที่สั่งจาก 168 เทวกุล ผมจะแถมน้ำมัน 2T อย่างดีของมารุยาม่าหรือของฮุซาน่าท่านเลือกเอาว่าท่านจะเอายี่ห้ออะไร นะ ลักษณะนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมจากคลิปที่แล้วที่ผมมาแนะนำเลื่อย efco 402 ของ efco เป็นสินค้าของอิตาลี วันนี้ผม จะมาแนะนำรุ่น MTH 562 เป็นรุ่น 50 กว่าซีซีนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ หน่วยงานราชการที่อยากซื้อแล้วขอออกบิลใบกำกับภาษี ทางร้านเรายินดีนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง รุ่นนี้เป็นงานของอิตาลีเป็นเครื่องยนต์ 2 จังหวะ ผมดูงานแล้วก็บอกท่านผู้ชมได้เลยว่าซื้อได้ไม่มีคำว่าผิดหวัง เสื้อสูบหล่อมาอย่างดีชุบแข็งมาอย่างดีนะครับ ถ้าเราสังเกตจากสีภายในมาดูภายในกัน ด้านในก็จะมีกรองอากาศมีหัวเทียนนะ นี่นะครับ มีกรองอากาศ กรองอากาศนี้ก็จะ ดีเป็นชนิดเกรดอย่างดี ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย เป่าลมอย่างเดียวนะครับ เป่าลมมีหัวเทียนนะครับกรองอากาศก็เสียบเข้าไปนะครับ อย่างเดียว เวลาปิดกรองก็เอาตัว เดือยด้านนี้นะครับ เดือยด้านนี้ให้เสียบลงล็อก ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปั๊บนะครับ มันจะลงเข้าล็อก ดังกรึบนะครับ แล้วท่านก็หมุนน็อตปิดเข้าไปนะครับ ใช้มือหมุนได้สะดวก ชิ้นงานมีความสวยงาม ตรงนี้ ด้านนี้นะครับจะเป็นโช้ค เวลาเราสตาร์ทเรามาเปิดสวิตช์ด้านนี้นะครับ ด้านนี้แล้วตัวนี้จะเป็นน้ำมันเชื้อเพลิง น้ำมันเชื้อเพลิงก็ใช้น้ำมันเบนซิน 95 91 แก๊ส 95 แก๊ส 91 1 ลิตรเนี่ย ถ้าเป็นน้ำมัน 2T ทั่วไปเนี่ยให้ใช้ในอัตราส่วน 25 ต่อ 1 25 ต่อ 1 หมายความว่าน้ำมันเบนซิน 1 ลิตรผสมน้ำมัน 2T 40 ซีซี แต่ว่าถ้าท่านใช้น้ำมัน 2T ของมารุยาม่าหรือของฮุสวาน่าเนี่ยให้ท่านใช้ในอัตราส่วน 50 ต่อ 1 50 ต่อ 1 หมายความว่าน้ำมัน 1 ลิตรเนี่ยให้ท่านใช้น้ำมัน 2T แค่ 20 ซีซีนะครับ 2 ตัวนี้ แต่ถ้าไม่ใช่ 2 ตัวนี้ให้ท่านใช้ 40 ซีซีต่อน้ำมัน 1 ลิตรนะครับ ด้านนี้ฝาด้านนี้ก็จะเป็นฝาเติมน้ำมันหล่อลื่นโซ่ ถ้าเครื่องยนต์ใหม่ๆผมก็จะแนะนำให้ท่านลูกค้าของผมเนี่ยใช้น้ำมันเป็นของ Honda นะครับ เพราะว่า 1 ราคาจะไม่สูงมากนะครับ แล้วก็เติมช่องนี้ก็จะบรรจุได้อยู่ประมาณ 120 ซีซี บาร์เป็นบาร์ 11.5 นะครับ เป็นบาร์ efco 11.5 สามารถใส่บาร์ได้ยาวสูงสุดถึง 20 นิ้ว นะครับ ถ้าท่านใส่บาร์ยาวอันนั้นเป็นเรื่องของท่านแล้ว ถ้าใช้ในสวนในไร่เราก็ใช้งานได้ แต่ถ้าท่านเอาไปใช้นอกพื้นที่ก็ถือว่าบาร์ยาวเกิน 11.5 ถือว่าผิดกฎหมายนะครับ อันนี้แต่ว่าด้วยตัวมาเดิมๆอย่างนี้ถือว่าถูกต้องตามกฎหมาย นะครับ แล้วก็ ในการสตาร์ทก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ให้ท่านดึงโช้คนะครับดึงโช้คมาไว้นะครับแล้วก็สตาร์ทได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาสตาร์ทให้ท่านดู ในการสตาร์ทเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยผมจะแนะนำให้เหยียบขาลักษณะนี้แล้วก็ดึงนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันจะไม่เกิดอันตรายนะครับ นะพอสตาร์ทปุ๊บมีเสียงปั๊บนะครับให้เราบีบ คันเร่งแล้วโช้คมันจะเด้งกลับที่นะครับแล้วเราก็ดึงไม่เกิน2ที 1 2ลักษณะนี้นะ ลักษณะนี้ แล้วถ้าท่านจะล็อกเพื่อความปลอดภัยนะครับ ล็อกเพื่อความปลอดภัยให้ดันไปข้างหน้าอย่างนี้นะ โซ่ก็จะล็อกเอาไว้แต่ด้านจะเปิดล็อก เปิดด้านนี้ นี่นะ เวลาจะดับ ปรากฏสวิตช์ดับ การดูแลก็ไม่มีอะไรมากซื้อมาใหม่ๆท่านก็ต้องมาเช็คว่าของแท้ของเทียมท่านมาดูตรงนี้มันจะมี serial number ตรงนี้นะครับ ผมจะเลขมันเยอะผมจะสรุป3ตัวท้ายนะ346นะครับตากล้องเห็นปะฮะ นะฮะดูด้านนี้นะครับ346นะครับก็จะต้องมาตรงกับข้างหลังสินค้าตัวนี้นะครับ346นะครับแล้วก็ที่คู่มือ ท่านก็มาดู346 3ที่ต้องตรงกันด้านล่างตรงบริเวณนี้ จะเป็นตัวปรับตั้งเพื่อฉีดน้ำมันน้อยฉีดน้ำมันมากหมายถึงฉีดน้ำมันหล่อลื่นโซ่นะครับฉีดน้อยฉีดมากให้มาตั้งตรงนี้หมุนขวานะครับมันจะมีเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบอยู่หมุนไปที่บวกก็คือหมุนขวานะครับมันก็น้ำมันก็จะฉีดเยอะแต่ถ้าหมุนซ้ายก็คือไปที่ลบน้ำมันก็จะฉีดโซ่น้อยนะครับท่านก็ดูตามความเหมาะสมตรงนี้จะเป็นตัวตั้งโซ่ตึงตั้งโซ่หย่อนแล้วโซ่เนี่ยก็ต้องหันออกด้านหน้านะผมต้องขออธิบายเพราะว่าลูกค้าของผมเนี่ยมือใหม่ก็เยอะนะครับมือใหม่ก็เยอะ อย่าสังเกตนะโซ่ตรงนี้ตั้งจะหย่อนไปนิดนึงนะครับผมก็ต้องมาคลายตรงนี้ก่อน นะคลายให้หลวม คลายตัวหลักให้หลวมก่อน นะครับพอให้หลวมปั๊บท่านก็ตั้ง นะฮะ โซ่ก็จะตึงละ อันนี้ก็จะตึงไป ตึงไปก็ต้องหย่อนกลับนิดนึง ได้ที่แล้วนะครับ ท่านก็มาล็อก เพลาจับบาร์ให้แน่นนะครับเพราะว่าเราตั้งได้ที่แล้วนะครับ ไขแค่ตึงมือพอนะครับไขแค่ตึงมือพอนะครับเปิดสวิตช์แล้วก็สตาร์ทได้เลยถ้าเราสตาร์ทติดแล้ว ณ ขณะนี้ นะ ปิดสวิตช์ สินค้าที่มาตรฐานสูงเป็นของอิตาลี ส่วนตัวผมเองแล้วเนี่ยผมบอกท่านผู้ชมว่า อะไรดีผมก็จะบอกว่าดีสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าระดับ top 1 ใน 3 ของแบรนด์ชั้นนำที่คุณภาพดีที่มีขายในประเทศไทยผมบอกติด1 ใน 3นะครับ1 ใน 3 เลย นะครับแต่ครั้นี้เนี่ยเราจะไปบอกใคร1ใคร2ใคร3เนี่ยบางทีมันวัดไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่าบางคนเขา สายสตีลบางคนสายฮุสวาน่านะครับวันนี้ผมก็เอา efco มาให้เป็นตัวทางเลือกกับท่านลูกค้าท่านเกษตรกรของผมอีกหนึ่งตัวนะครับ efco รุ่น MTH 562 เป็นสินค้าคุณภาพสูงราคาตัวนี้อยู่ที่ 5,900 บาทนะครับสำหรับวันนี้50 เครื่องแรกใครที่สั่งจาก168เทวกุลผมจะแถมน้ำมัน 2T อย่างดีของมารุยาม่าหรือของฮุซาน่าท่านเลือกเอาว่าท่านจะเอายี่ห้ออะไรใช้ดีทั้งคู่ใช้น้อยแล้วก็การหล่อลื่นได้ดีนะครับลดความร้อนของเครื่องยนต์ได้สูงงานพวกนี้จะมีระบบระบายความร้อนที่ดีนะครับท่านสามารถใช้ระดับแบบมืออาชีพได้เลยนะครับ วันนี้ท่านใดที่มีข้อสงสัยก็ทิ้งคอมเมนต์หรือไลน์มาสอบถามผมเพิ่มเติมได้นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามรับชมผมหนุ่ม168เทวกุลก็ฝากขอบพระคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ